วัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม My Restaurant นะครับเดี๋ยววันนี้พี่จะพาไปทัวร์นะว่าพี่จัดตึกยังไงทำยังไงให้ลูกค้าเข้าร้านเราเยอะที่สุดนะครับพี่กับพี่อาร์ตจะใช้แผนนี้ทั้งหมดนะทุกคนเลยนะส่วนพี่อาร์ตนะทุกคน ได้ไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าคลิปไหนจะลงก่อนคลิปนี้หรือคลิปพี่อาร์ตนะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูคร่าวๆนะเดี๋ยวพี่จะไปทำให้ดูใหม่นะครับว่าแต่ละชั้นทำยังไงบ้างโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันมันจะ lag นิดนึงนะทุกคนลูกค้ามันเยอะมากชั้นหนึ่งจะวางประมาณนี้นะเดี๋ยวพี่จะวางให้ดูใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ว่าต้องใช้อะไรบ้างตรงไหนวางยังไงนะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ชั้น10เลยเดี๋ยวพี่ขอเคลียร์ชั้นนี้ก่อนนะเดี๋ยวยังไงมาเจอกันตอนนี้พี่ก็เคลียร์ชั้น10ให้ว่างไปที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็กดปิดร้านไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะว่าแผนของชั้น1จะเป็นยังไงนะครับ ขั้นแรกก็คือเราต้องวางที่ล้างจานตรงนี้นะครับ ให้ครบ6ที่นะ วางปิดรู teleport นี้ไปเลยนะทุกคน เดี๋ยวขั้นแรกก็เดี๋ยวเอาเครื่องล้างจานมาวางก่อน คือยังไม่ต้องใช้เยอะแบบของพี่ก็ได้นะ เป็นเครื่องทองอะไรเงี้ย คือทุกคนซื้ออันไหนก็ใช้อันนั้นไว้ก่อนนะ แต่จะเป็นแนะนำจะเป็น เครื่องเดี่ยวแบบนี้นะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องคู่แบบนี้นะ ใช้เป็นเครื่องเดี่ยวนะครับ6เครื่องนะทุกคน พี่จะเอาเป็นอันนี้ก็ได้อ่ะ1 2 3 4 5 6โอเค เดี๋ยวเราจะวางปิดเลยนะทุกคน6เครื่อง แบบนี้นะครับ ขั้นต่อมาก็คือวางแท่นออเดอร์นะครับ แท่นออเดอร์ก็ใช้เป็นแท่นออเดอร์ธรรมดานะ อันนี้4เครื่องนะครับ วางไปเลย แบบนี้พอได้แบบนี้แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเตานะทุกคนเอาเตากากๆเลยเตาธรรมดาเลย เตาเขียวก็ได้หรือเตาอะไรก็ได้อะคือทุกคนมีงบเท่าไหร่ทุกคนก็จัดไปเลยนะ ใช้ทั้งหมด12 เครื่อง 12 เครื่องนะทุกคน4แถว4เครื่อง3แถวโอเคเดี๋ยวพี่จะใช้เป็นสีขาวแล้วกัน12 เครื่องโอเค ให้หน้ามันออกมาทางนี้หรือไปทางนี้ก็ได้นะพี่วางอันนี้ไว้อย่างนี้เดี๋ยวพี่จะมาทางนี้แล้วกัน4 2 3 4 1 2 3 4นี่ชั้นแรกก็จะประมาณนี้นะทุกคนที่เหลือก็จะเป็นเก้าอี้ยาว5ตัวนะทุกคนเก้าอี้ยาวแบบนี้นะ แบบนี้ หรือทุกคนจะใช้เป็นอันอื่นก็ได้นะเป็นโต๊ะไม่ใช่เก้าอี้สิเป็นโต๊ะยาวเป็นโต๊ะยาว5ตัวนะหรือจะเป็นอันนี้ก็ได้เรียกตัวเอลมานะเก้าอี้นี้ดีอยู่เหมือนกันช่วงแรกนะครับแต่พี่จะใช้เป็นอันนี้นะตัวนี้ธรรมดาเก้าอี้ธรรมดา จะวางตรงนี้1ตัวเว้นไว้เก้าอี้นะเป็นเก้าอี้2ตัวแล้วก็วางติดกันเลย1 2โอเคแล้วก็ตรงนี้อีก2ตัว1 2ครบชั้นล่าง ชั้นแรกจะมีประมาณนี้นะทุกคนมีเท่านี้ชั้นแรกที่เหลือก็จะเราจะล้อมกรอบเดี๋ยวขอตั้งเก้าอี้ก่อนปึ้ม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  โอเคเรียบนี่ชั้นแรกนะทุกคนจะเป็นอย่างนี้ทุกคนได้ประมาณนี้แล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวก็ต่อไปก็คือจะวางปิดนะทุกคนวางปิดจะใช้เป็นโต๊ะเล็กนะโต๊ะเล็กแบบนี้ใช้เยอะหน่อยนะทุกคนจะวางปิดรอบตรงนี้เลยนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะวางแนวประตูไว้แป๊บนึงอย่างนี้ นี่อันนี้คือแนวที่ลูกค้าจะเดินเข้ามาทางตรงตรงนี้นะทุกคนหลังตรงนี้เราก็ปิดไปเลยนะปิดให้หมดนะทุกคนช่วงแรกก็เอาไอ้พวกโต๊ะพวกนี้ปิดไปก่อนนะทุกคนปิดให้หมดเลยตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวพี่จะบอกนะว่าทำไมถึงจะต้องปิดนะครับ ทุกคนจะได้ประมาณนี้นะเหตุผลที่จะต้องปิดก็คือลูกค้าพอเดินมาแล้วมันจะว่าอ้าวเดี๋ยวนะพี่ปิดเกินหรือเปล่าวะใช่แหละ ใช่พี่ปิดเกิน <laughs> โอเคไม่เป็นไรโอเคมาละพี่แก้ไขมาแล้วนะคือต้องปิด ตอนแรกเป็น2ช่องใช่ไหมทุกคนลูกค้าเดินเข้ามาปุ๊บพอตรงหักมุมตรงเนี้ย บีบให้เหลือแค่ช่องเดียวนะทุกคนเป็นทางเดินแบบนี้นะก็คือวาง เก้าอี้เพิ่มมาอีก3ตัวตรงนี้นะ เหตุผลที่จะต้องปิดก็คือลูกค้าถ้าเกิดเราไม่ปิดไว้นะฮะลูกค้าเวลาเข้ามาใช่ไหมมันก็จะเดินวนอยู่พวกเนี้ยมันก็จะเดินวนมันทำให้เสียเวลาในการเข้ามานั่งเก้าอี้นะพอเราปิดไว้ใช่ไหมลูกค้าก็จะเดินมาปุ๊บพอมาถึงตรงนี้นะถึงตรงนี้ปุ๊บลูกค้าจะ warp ไปนั่งในเก้าอี้เลยนะทุกคน warp ให้เลยอัตโนมัตินะแล้วก็อย่าลืมปิดทางเข้าอีก6ตัวนะทุกคน ประมาณนี้น้องก็ถามว่าอ้าวปิดทำไมเหรอพี่ตรงทางเข้าก็คือเวลาลูกค้ากินอิ่มใช่ไหมทุกคนก็จะเดินมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็พอมาถึงตรงเนี้ยพอตัวแตะตรงเนี้ยปุ๊บแทนที่เขาจะเดินต่อไปที่ประตูคือเขาจะ warp ออกไปเลยนะทุกคนลูกค้ามันก็จะช่วยลดระยะเวลาได้นะทุกคนเวลาลูกค้าออกแล้วคือถ้าเกิดใครมีงบขึ้นมานิดหนึ่งใช่ไหมพวกตรงเนี้ยที่เราปิดไว้อะปิดไว้ตรงเนี้ยให้เปลี่ยนเป็นถ้วยเพชรนะเป็นที่โชว์เพชรอะก็คือจะเป็นอันนี้นะเดี๋ยวพี่หานะแป๊บนึงนะนี่จะเป็นอันนี้ jewelry case นะ 35,000 ทุกคนวางให้เต็มนะครับวางให้เต็มนี่เลยมาช่วยให้ลูกค้าเข้าร้านเราเยอะขึ้นนะครับแล้วก็พวกเซเลบริตี้อะไรเงี้ยพวกดาราจะมานะทุกคนพอดารามามันจะพาเขาเรียกว่าไงอะเหมือนโดนโปรโมทอะก็จะมีคนมาเข้าร้านเราเยอะขึ้นวางให้เต็มเลยนะทุกคนวางให้เต็มไปเลยและอีกอย่างหนึ่งที่พี่แนะนำให้ซื้อก็คือเครื่องนี้นะต้องมีนะครับทุกคน เลยยังวะเป็น slot machine เครื่องนี้นะทุกๆ10นาทีนะครับเราจะหมุนเครื่องนี้ได้นะมันก็จะคูณโบนัสคูณอะไรเดี๋ยวพี่พาไปดูนะมันหน้าตาเป็นยังไงนี่นะเป็นเจ้าเครื่องนี้นะทุกคนพี่จะวางไว้หน้าร้านแล้วนะ เนี่ยพี่หมุนใช่ไหม10นาทีปุ๊บมันก็จะหมุนเป็นสล็อตแบบเนี้ย มันจะสุ่ม buff ให้เราแบบสุ่มนะทุกคนทุกๆ10นาทีนะครับเราต้องคอยมาหมุนนะเดี๋ยวถ้าเป็นอย่างเงี้ยปุ๊บคือจะมี VIP เข้าร้านนะถ้ามี VIP เข้ามาแบบเนี้ยอันนั้นมันบังช่างมันแล้วกันถ้าเกิดเป็น VIP อันหนึ่งอ่ะมันจะมี VIP เข้ามาในร้านเรานะเดี๋ยวเราไปดูที่ชั้น10ต่อชั้นแรกก็จะประมาณนี้นะทุกคนชั้นแรกพอเรากดเปิดร้านใช่ไหมเชฟก็จะมามั่วกันอยู่ตรงเนี้ยส่วนลูกค้าก็จะเข้าเรื่อยๆนะทุกคนเข้ามาปุ๊บนั่งกินแล้วก็จ่ายเงินแล้วไปนะทุกคนส่วนชั้นที่2ใช่ไหมชั้นต่อไปอันนี้คือชั้นแรกนะครับส่วนชั้นที่2เดี๋ยวพี่เคลียร์นะขอเคลียร์กันนะโอเคพี่เคลียร์เรียบร้อยนะส่วนชั้นที่2ชั้นถัดจากชั้นแรกนะทุกชั้นนะจะเหมือนกันนะตั้งแต่ชั้นที่2ขึ้นไปจะเหมือนกันหมดเลยถึงชั้นที่10นะครับก็คือให้วางโต๊ะแบบนี้นะครับตัวแรกนะตัวแรกวางเป็นโต๊ะยาววางแบบนี้เป็นรูปตัว L ถัดออกมาจาก warp นิดนึงเพราะว่าเราจะวางเก้าอี้นะเป็นรูปตัว L ปุ๊บแบบนี้ต่อมาเถิบมาอีกนิดนึงขยับมาปุ๊บวางตรงนี้วางตรงนี้ทุกคนขยับมาอีกบล็อกนึงเถิบมาข้างล่างวางตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็วางเป็นรูปตัว L กลับด้านนะเว้นไว้3 1 2 3ตรงนี้นะเป็นรูปตัว L กลับด้านปุ๊บต่อไปให้วางข้างบนให้ชิดข้างบนเลยนะชิดปุ๊บแบบนี้นะส่วนตัวต่อไปวางตรงนี้ ประมาณตรงนี้ที่เหลือจะเป็นเก้าอี้เข้ามุมทั้งหมดให้คิดซะว่า1โต๊ะอ่ะให้นั่งได้4คนนะทุกคนเดี๋ยววิธีวางเก้าอี้นะคือวางอย่างนี้นะข้างนี้1 2ใช่ไหมอันนี้3ตัว 3อันนี้1ตัว ตรงนี้ ตรงนี้1ตัวแล้วก็ตรงนี้2ตัว มันก็จะเป็น4พอดีนะก็คือ1 2 3 4อันนี้ก็1 2 3 4ตัวนี้ก็จะ4เหมือนกันนะวางตรงนี้วางตรงนี้ส่วนตัวนี้ให้หันมาทางนี้นะครับไอ้เก้าอี้ใช่ไหมเก้าอี้ให้หันมาทางนี้ส่วนนี้วางไว้หัวมุมก็จะเป็น1 2 3 4เท่ากันนะครับส่วนตรงนี้หันเข้าอันนี้หันไปทางนี้อันนี้หันเข้าหันเข้าไปข้างหลังข้างหลังวางชนกันเลยทุกคน นี่ แล้วก็เรียงกันมา3ตัวเลยนะ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนั้นตรงนู้นตรงโน้น <laughs> แล้วก็อันนี้หันมาทางนี้นะอันนี้หันเข้า นี้ อ่ะ จะประมาณนี้นะทุกคนมันจะเหลือช่องตรงกลางไว้ช่องหนึ่งนะทุกโต๊ะนะจะมี4เก้าอี้เท่ากันหมดนะครับทุกโต๊ะเลยทีนี้ เราก็เอาโต๊ะเล็กวางปิดสำหรับช่วงแรกนะช่วงแรกจะเป็นโต๊ะเล็กอันนี้นะทุกคนวางปิดไปเลยนี่ ปิดล้อมเลยนะ ล้อมล้อมล้อมปิดล้อมปิดล้อม ถามว่าทำไมถึงต้องปิดล้อมนะเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะวางโล่ YouTube นะฮะทุกคนเป็นโล่ YouTube ทั้งหมดเลยแต่ชั้นแรกเราเป็นเพชรใช่ไหมชั้น2จะเป็นโล่ YouTube ทั้งหมดเลยนะครับลูกค้าก็จะวาร์ปขึ้นมาใช่ไหมก็จะมา วาร์ปเข้าโต๊ะเลยวาร์ปเข้าเก้าอี้ปึ๊บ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 กินเสร็จแล้วเขาก็จะลงไปเหมือนเดิมนะทุกคนตั้งแต่ชั้น2ขึ้นไปนะก็จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับทุกคนเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยตั้งแต่ชั้น2ขึ้นไปนะส่วนอย่างของพี่นะที่พี่ใช้จริงๆแล้วนะก็จะเป็นแบบนี้อีกบิวหนึ่งนะก็เกิดแบบมีงบขึ้นมานิดนึงก็จะเดี๋ยวพี่จะเอาขอบตรงนี้ออกนะ ก็จะเป็น ตัวนี้ไหนวะ silver เนี่ย silverware เนี่ยอันเนี้ยแล้วก็ combo กับ salad bar นะทุกคนวางสลับกันไปนะเดี๋ยวพี่จะวางให้ดูว่าวางยังไงแบบนี้อันนี้คือใช้จริงๆนะที่พี่ใช้อยู่ สลับกันไปเรื่อยๆนะทุกคน มันก็จะพอดีนะชั้นละ5นะ salad bar 5 silverware 5นะแบบนี้เลยแล้วก็ชั้นที่2ของพี่จะเต็มไปด้วยโล่ YouTube นะทุกคนเดี๋ยวพี่พาไปดูนี่แบบนี้เลยถามว่าทำไมจะต้องเป็นโล่ YouTube ใช่ไหมเพราะว่าตอนเนี้ย ยูทูบเบอร์ให้เงินเยอะที่สุดแล้วนะทุกคนในเกมตอนนี้ณตอนนี้นะครับคือเยอะกว่าเอเลี่ยนอีกเอาง่ายๆก็คือวางเป็นโล่ให้หมดเลยเป็นแท่นโล่ให้หมดเลยนะทุกคนถ้าใครมีเงินนะครับ ก็คือจัดได้เลยแต่มีอยู่แล้วถ้าเกิดใช้วิธีพี่เนี่ยไม่เกินวันโอ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ต้องวับ อุ๊ยโอเคไม่เกิน1วันนะทุกคนจะมีนะชั้นนั้นส่วนชั้นแรกก็จะวางเป็นเพชรทั้งหมดเลยนะทุกคนหมดเลยเพชรตรงนี้แทนไม้ตรงนั้นนะส่วนตรงกลางทางเดินยังเหมือนเดิมนะครับและที่ขาดไม่ได้ก็คือตู้อันนี้นะไม่รู้ว่าพี่บอกไปยังนะตู้นี้ตู้หมุนนะ slot machine ก็อย่างอื่นก็เหมือนเดิมในชั้นแรกนะก็มีเก้าอี้ตรงนี้6ตัวใช่ไหมเป็นโต๊ะ6ตัว แล้วก็ชั้นแรกของพี่จะ เป็นเก้าอี้ gaming นะ เรียกให้ลูกค้ายูทูบเบอร์เข้ามานะทุกคน เซตหนึ่งแพงมากๆนะทุกคน พยายามเก็บเงินแล้วก็มีกันให้ได้นะ ส่วนชั้น2พี่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะ แล้วก็ถ้าเกิดมีงบขึ้นมานิดหนึ่งก็อัพพวกที่ล้างจานให้เป็นสีทองนะ แท่นออเดอร์ด้วย แท่นออเดอร์นี่ก็คือจะมีโอกาสเสิร์ฟอาหารเป็นสีทองนะทุกคน ให้ลูกค้า แล้วก็เตาทองจะไวมากๆนะทุกคนทำแบบไวแป๊บเดียวเอง อย่างอื่นก็ปกติเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูนะ ว่าเป็นยังไงเปิดร้านให้ดู ลูกค้าเริ่มมาแล้ว ก็จะไปชั้นอื่นกันก่อนนะรอลูกค้านั่งก่อนแล้วมายืนออกันทำไมวะต้องเยอะโอเคพอลูกค้าเริ่มสั่งเชฟก็จะมาทำแล้วนะตามออเดอร์นะทุกคนลูกค้าก็จะเข้าไวมากเดี๋ยวสังเกตตอนเดินออกนะทุกคนว่าทำไมพี่ถึงจะต้องวางเก้าอี้นะตรงนี้ ไปวางโต๊ะสิชอบพูดผิดนะยูทูบเบอร์มาพอดีเลยนะทุกคนนี่ยูทูบเบอร์นะเขาจะมานั่งกินแล้วก็จะมีแฟนคลับตามมาด้วยนี่เห็นไหมเขาจะเอาแฟนคลับเขามาด้วยนะครับไปทำให้ลูกค้าเราเข้าเยอะขึ้นนะเขาก็จะให้เงินดีด้วยอ้าวเอเลี่ยน เอเลี่ยนก็มา พอดีเจ้าเอเลี่ยนมาพอดีเลย <laughs> อันนี้เอเลี่ยนนะอันไหนๆเห็นสังเกตขาออกไหมลูกค้ามาชนปุ๊บแล้ววาร์ปไปเลยนะ มันจะลดระยะเวลาในการเดินออกร้านนะครับทุกคนคือชนโต๊ะปุ๊บวาร์ปไปเลยนะนี่เขานั่งกินกันนะทุกคน YouTube จะให้เงินเราเยอะนะแต่ไม่ได้ให้ทุกคนนะครับYouTube มาอีกแล้วเห็นไหมเพราะว่าโล่นะทุกคนโล่ข้างบนเลยแล้วก็พวกเก้าอี้พวกนี้นะดึงดูดให้เข้ามานะเขาก็จะพาแฟนคลับเขามาด้วยเหมือนเดิมเมื่อกี้ยังพูดไม่จบก็คือ YouTube อ่ะมาอีกแล้ว YouTube <laughs> ก็คือ YouTube จะให้เงินเราเยอะนะแต่ไม่ได้ให้ทุกเอา YouTube มาอีกแล้ว ไม่ได้ให้ทุกคนนะทุกคนบางคนก็ให้เท่าราคาปกตินะครับ ส่วนบางคนก็จะอัพแบบเป็นหลักหมื่นขึ้นไปเลยนะอย่างกุ้งเดี๋ยวคอยดูกุ้งเลย จะเท่าไหร่ คอยดูเซตเนี่ยโหมาแบบ YouTube เข้าเยอะมากเลยโซนนี้300อันนี้ปกตินี่3,000อ่ะ อันนี้ยังปกติอยู่บางคนก็จะให้เป็นหมื่นนะทุกคน YouTube อ่ะก็คลิปหลักการก็จะประมาณนี้นะทุกคนในการทำร้านโอเคก็ยังไงก็ผมฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับทุกคนแต่ดูรอบหน้าว่าพี่จะลงคลิปอะไรอีกนะตอนที่พี่อาร์ตไม่อยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆ